ตอนนี้เราก็ได้นำท่านผู้ชมมาถึงโรงแรมฎ ชฎาที่ เราจะ พักผ่อนในค่ำคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมกัน หลากหลาย เลยนะที่นี้กับเพื่อนๆ เอ็น ยู เค เค ยู ยี่สิบหก หรือพยาบาลศาสตร์บัณฑิตมหาลัยขอนแก่นรุ่นที่ ยี่สิบหก นะ ห้องพักสะอาดสะอ้านนะ สวยงามตกแต่งลักษณะเป็นแบบไทยๆฮะ สุดยอดมากเลย เราจะพาท่านผู้ชมไปนะ เปิดม่านออกเราก็จะเป็นเทอร์เรสด้านนอกนะฮะ โอเค เปิดออกด้านข้างนะขอโทษท่านผู้ชมด้วย พอเปิดห้องออกมาก็จะเจอเป็น ซีวิวนะฮะ ซีวิวแล้วก็จะเห็นทะเลคุ้งน้ำอยู่ไกลๆ แล้วก็มีต้นไม้ หลากหลายนะ ที่เราเห็นเป็นสีๆนั่นคือเรือนะฮะเรือประมงเรือตกหมึก ด้านล่างก็จะเป็นสระว่ายน้ำ โอเคสระว่ายน้ำ สวยน่าใช้บริการมากกับพรุ่งนี้เราเจอกัน อันนี้คือ terrace ด้านนอก terrace ด้านนอกเอาไว้นั่งพักผ่อนเราก็จะเอาหมอนหรืออะไรมา ใช้ลักษณะเหมือนห้องข้างๆได้นะขอขออนุญาต เสียมารยาท ครั้งนี้ โอเคนี่ นี่ฮะ นี่คือห้องด้านใน เมื่อเราเปิดเข้ามาเปิดแอร์แอร์เย็นฉ่ำเลยนะท่านผู้ชม ฎ ชฎา ฎ ชฎา ฎ ชฎา รีสอร์ทแอนด์สปาข้างในมีอะไรบ้างครับเปิดให้ท่านผู้ชมดูที่นี่ ลิ้นชักก็จะเป็นพวก ถ้วยกาแฟต่างๆอันนี้เป็น อันนี้เป็นบาร์เคาน์เตอร์บาร์ด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นตู้เย็นทั่วไป ตู้เย็นมีอะไรบ้าง ตู้เย็นก็จะมีพวกเครื่องดื่มพวกช็อกโกแลตแอร์พวกนี้ เป็นสินค้าที่เวลาเราทานแล้วเราต้องจ่ายตังค์นะ มีลิ้นชักลิ้นชักนี่ไม่มีอะไรนะฮะ โอเค เราไปดูห้องน้ำกันไอ้นี่ เป็นกระจกอะกระจก แต่งตัว ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าอ่ะเราไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำฎ ชฎามี อ่างอาบน้ำตามมาตรฐานทั่วไปโรงแรมห้าดาวอ่ะ กระจก แล้วก็โถส้วมตามมาตรฐาน แล้วก็ที่อาบน้ำนะ ที่อาบน้ำลักษณะคล้ายๆทั่วไปเนาะ
สวยเก๋เอารถน้ำบ่ไอาย
เอามันเป็นวิดีโอเอาทำไมมันหายไปแล้วอ่ะ
มันแค่เพราะว่าเรากด
อันนี้คือยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
ยี่ห้ออะไร ซี เอช อาร์
โตโยต้า
Toyota ซี เอช อาร์ Hybrid
ฮีบิด
ไม่ใช่ ฮีบิดฮีบิดนะเจ้าของ
ว้าว
พี่
นี้เวลาเปิด
พี่พี่พี่
อ่า
ฮีบิดนะเจ้าของ
อ่าปลดล็อกก็จะขึ้นตรงนี้เลย
อ๋อโอ้ยเลิศเลิศเลิศ
เลยสุดยอด